สวัสดีครับพี่น้องครับผม ครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ก็มาพบกับนำเชียร์พารวยครับพี่น้องเนาะครับ วันนี้ก็ตรงกับวันที่ 15 มกราคม 68 ครับผม มานำเสนอตำลาว แนวทางตำลาวพ่อเสริฐเด้อครับผมมื้อแลงนี้ครับพี่น้องเนาะครับ เอาก่อนที่จะไป รับชมรับฟังแนวทางตำลาวกับพ่อเสริฐนำเชียร์พารวยก็ขอขอบพระคุณพ่อเสริฐเด้อครับผม ครับ เช่นเคยครับพี่น้องเนาะชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังแรงใจให้กับนำเชียร์พารวยในเด้อครับผม ไปรับชมรับฟังแนวทางตำลาว กับพ่อเสริฐกันเลยครับ พ่อครับ
ครับผม
นำเชียร์พารวยสวัสดีพ่อเสริฐครับผม
ครับผมสวัสดีเช่นกันครับ
ครับ เขาก้าบ่พ่อนี่
เขากาพอดีมันสิมีเวลาว่างอยู่ประมาณสักครึ่งชั่วโมงนี่แหละเพราะว่า
โอ้ครับผม
ต่อไปนี่มันสิงานมันสิหลายมันสิบ่มีเวลาก็เลยย่านเอฟซีเขาเจ้าถ่า
ครับ
บางคนเขาเจ้าก็ถ่าอยู่
เมียนครับพ่อ
เอา
มาตามต่อครับผม
ตามตัวงวดที่แล้วก็เข้าตัวบ่สำคัญเนาะ
ครับ
เอาแนวทางลาวพัฒนาวันที่15เดือน1ปี68วิ่งเด่น8
เด่น8
รอง7
รอง7
กัน3
กัน3
รูด6
รูด6ครับ
ระวังตัวรูดให้ดีๆ
ครับผม
จับคู่2ตัวบน
2ตัวบน
36
36
69
69
78
78
54
54
42
42
46
46
อยู่ในชุดนี้ตัวเน้นสุดๆก็คือ36นะ
36ครับผม
36กับ78นะ
ครับ
จับคู่ล่าง
2ตัวล่าง
83
83
73
73
88
88
98
98
26
26
อยู่ในชุดล่างนี่พอเสร็จ ตัวเน้นๆก็คือ73นะ
ครับผม
นี่คือ73จับคู่3ตัว
สามตัวบน
378
378
342
342
673
673
077
077
บางคนก็จะถามเอาพ่อเสริฐเป็นหยังกันอยู่ในชุดจับคู่คือบ่มี77คือมีอันเลข3ตัว77ก็คือชุดเต็มมันมี77แต่ว่าชุด3ตัวพ่อเสริฐจับมาต่างหาก
ครับ
ในชุดนี้ก็คือเน้นไปอยู่ที่673นั่นแหละ
673
หรือว่า736นั่นแหละ
ครับ
หลักหน่วยบัดที่นี่
หลักหน่วยบนล่าง
หลักหน่วยบนล่าง36
36
85
85
0
0
เน้นไปอยู่ที่368
368ต้องมีให้เห็นครับผม
ครับ แมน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 เอาให้พี่น้อง FC เพิ่นโชคมานพอเสริฐก็บ่มีเวลาที่ไปวิเคราะห์โดนเพราะว่าเวลางานพนักงานเขาเจ้าเร่งเข้ามาแล้ว
<laughs> ครับผม นี่นะครับพี่น้องเนาะ
ก็ พ่อเสริฐมีความมั่นใจว่าเลข36นี่แหละตัวน่าจะเบิ่งเร่งเห็นกับ73นี่แหละน่าจะเร่งเห็น
ครับ
สุดๆมื้อนี้
วันนี้เด้อครับผมเพิ่นเน้นให้36
ครับผม
73
ครับผมครับผม
ติด 3นะครับผม เอา
ก็
ครับ
ไอ้ก่อนอื่นก็ให้ฝากขอบพระคุณ FC ที่มีกำลังแรงใจส่งถึงพ่อเสริฐ
ครับผม
ให้ลำลำรวยๆสุขผู้ทุกคนเด้อพี่น้องเด้อ
ครับ
สาธุสาธุสาธุ
เอา ครับพ่อขอบพระคุณครับสวัสดีครับ
ครับผม
เอาครับพี่น้องครับผมพอดีพ่อเสริฐเพิ่นก็ มีเวลาช่วงประมาณ30นาทีครับผมเพราะว่าผมต้องเข้างานนำครับผม ครับเอามาที่ตำลาวพ่อเสริฐครับพี่น้องเนาะ15มกราคม68ครับ วิ่งเด่น8เด้อครับผมงวดนี้ รอง7กัน3แล้วก็รูด6ครับผมครับ ที่เพิ่นเคยบอกก็คือดูที่ตัวเด่นเน้นที่ตัวรูดพิสูจน์ตัววงกลมนะครับผม ครับ แล้วก็มาที่2ตัวบนครับพี่น้องเนาะ2ตัวบน36 69 78ครับผม54 42 46เพิ่นกะบ่ให้หลายคู่นะครับผมให้6คู่บนครับเน้นไปที่36กับ78ครับผม36และ78ครับ มาที่เลขล่างครับพี่น้องเนาะ เลขล่างมี83 73 88 98แล้วก็26ครับผม ครับตัวเน้นก็คือ73เม็ดเดียวนะครับผมล่างครับ มาที่เลข 3 ตัวครับผม 3 ตัวพ่อเสริฐ 378 342 แล้วก็ 673 077 ครับ มีเน้นอยู่คู่เดียวเด้อครับผม คือ 673 เพิ่นบอกให้หมุนนำพี่น้องเนาะ 673 763 สิครับผม แล้วก็มาที่หน่วยบนล่างครับพี่น้อง หลักหน่วยบนล่างพ่อเสริฐครับ หรือว่าเลขอาจจะวิ่งกันมาในนี่ครับพี่น้องเนาะ 36850 ครับ 36850 ครับ เพิ่นเน้นไปที่ 368 ได้ครับผม 368 ตัวเน้น นี่แหละครับพี่น้องเนาะ แนวทางตำลาวพ่อเสริฐครับ คลิปหน้าครับพี่น้องครับผม ตำลาวรวมเซียนครับผม พี่น้องเอฟซีหลายท่านรอคอย บ่ว่าจะเป็นแนวทางของอาจารย์เอครับผม คนภูเขา พี่ประกาย อาจารย์ผู้ครับ เซียนกระทุ่มแบน อาจารย์เอก พ่อสุเมธ อีกหลายๆ เซียนครับพี่น้องเนาะ เดี๋ยวมาเป็นคลิปรวมเซียนครับ พร้อมกับทบทวนแนวทางตำลาวของพ่อลาดพร้าวเด่นเดินดีเก่ามาเชียร์ครับผม ครับ ว่ามีความสอดคล้องหรือว่าไปทางเดียวกันในกลุ่มเซียนต่างๆ บ่ครับผม ก็ลองเบิ่งครับพี่น้องเนาะ เดี๋ยวมาสรุปไปนำกัน เอา ท้ายคลิปนี้นำเชียร์พารวยกะขออวยพรให้พี่น้องเอฟซีโชคดีเด้อครับผม มีโชคมีลาภไปนำกันครับพี่น้องเนาะ ตำลาววันพุธที่ 15 มกราคม 68 สำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้เด้อครับพี่น้อง พ้อกันคลิปหน้าครับผม แนวทางตำลาวสิเป็นคลิปรวมเซียนครับพี่น้องเนาะ พ้อกันคลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ